2 วิธีลบไฟล์ขยะบน Facebook ให้ Facebook เรากลับมาเล่นได้รวดเร็ว ไม่ต้องช้าไม่ต้องอืด สวัสดีจ้าเพื่อนๆชาว Facebook ชาวเรียวชาวครีเอเตอร์ทุกคนจ้า มาพบกับยายส้มสมหวังแฟนเพจอีกจ้าวันนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ สามารถแชร์แบ่งปันไปให้เพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่รู้สามารถรู้ด้วยจ้า นั่นก็คือ วิธีลบขยะบน Facebook เวลาเราเล่น Facebook แล้วขยะบน Facebook มันจะไปสะสมเป็นไฟล์ขยะเนาะเพื่อนๆ เรามีวิธีลบที่ง่ายๆ เพื่อนๆมือใหม่สามารถทำได้ทุกคนจ้า 2 วิธีลบไฟล์ขยะบน Facebook ให้ Facebook เรากลับมาเล่นได้รวดเร็ว ไม่ต้องช้าไม่ต้องอืด ไปดูกันเลยจ้า กดเข้าไปที่ Facebook จ้า ไปดูวิธีที่ 1 กันเลยจ้า กดเข้าไปที่โปรไฟล์จ้า จุดไข่ปลา3จุดจ้าเพื่อนๆ แล้วเมนูขึ้นมาแบบนี้ให้เพื่อนๆไปดูที่บันทึกกิจกรรมจ้า เพื่อนๆมาถึงหน้านี้เพื่อนๆเลื่อนหาจ้า เลื่อนหาจ้า วิดีโอที่รับชมแล้วจ้า กดเข้าไปเลยจ้า จะเป็นประวัติการชมวิดีโอของเราจะขึ้นมาอยู่หน้านี้หมดจ้าเพื่อนๆ มันทำให้ Facebook เราช้าจ้า มันจะมาค้างอยู่ตรงนี้ มันเป็นแค่ประวัติที่เราเข้ารับชมนะเพื่อนๆ เยอะมากเลยจ้า ทำการล้างบ่อยๆ จะเป็นผลดีต่อ Facebook เราจ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆ ถ้าต้องการลบคลิปไหนเราก็ลบคลิปนั้นก็ได้เพื่อนๆ แต่ถ้าเราอยากล้างหมดทีเดียว โดยไม่ต้องจิ้มทีละคลิป ให้เพื่อนๆมาที่ล้างประวัติจ้า ล้างประวัติการชมวิดีโอกดเข้าไปเลยจ้า กดเข้าไปที่ล้างเลยจ้า แล้วทางระบบเขาจะประมวลผลลบให้เราจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมเพื่อนๆ พอเรากดย้อนออกแล้วเข้ามาดูอีกทีจะไม่มีประวัติวิดีโอที่เราดู กดย้อนกลับเลยจ้า กดย้อนกลับจ้า กดย้อนกลับจ้า กดย้อนกลับ วิธีที่2จ้าเพื่อนๆ โปรไฟล์เราเพื่อนๆ ขีด3ขีด เมื่อกี้นี่วิธีที่1จุดไข่ปลา3จุด วิธีที่2คือ โปรไฟล์ขีด3ขีดเลื่อนลงมาเลยจ้า การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกดเข้าไปเลยจ้า กดเข้าไปที่ตั้งค่าจ้า เพื่อนๆเลื่อนลงไปเลยจ้า เลื่อนหาคำว่าบราว์เซอร์จ้า กดเข้าไปที่บราว์เซอร์จ้า กดเข้าไปที่ลบข้อมูลจ้า พอกดเข้าไปที่ลบข้อมูล เรากดออกเลยจ้า กดตรงนี้ออกเลยจ้า กดออกแล้วก็กดปัดออกเลยจ้า แล้วเราค่อยเข้า Facebook ใหม่จ้าเพื่อนๆ วิธีนี้ทำง่ายๆจ้า เพื่อนๆสามารถเอาไปทำได้จ้า ทำให้ Facebook เรากลับมาเร็วจ้าเพื่อนๆ เป็นยังไงมั่งเพื่อนๆ เข้ามาดูวิธีทำแล้ว เพื่อนๆสามารถทำได้ไหมเพื่อนๆ มันเป็นวิธีง่ายๆ ทุกคนทำได้ ทำให้ Facebook เราเร็ว เล่นได้เร็ว ไม่ต้องช้า ไม่ต้องอืดเนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้ามันมีประโยชน์เพื่อนๆสามารถแชร์แบ่งปันไปให้เพื่อนๆมือใหม่ได้รู้จ้ะ ถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆ ยายส้มจะมาแนะนำและจะมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกจ้า คลิปนี้ยายส้มก็จะลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า